สวัสดีค่ะ นักเรียนคอร์สฟรีคอร์สทำบุญ แล้วก็นักเรียน VIP แอร์ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยคือในกลุ่มที่เป็นคอร์สทำบุญคอร์สฟรีเราชวนกันทำแบบว่าปรับระดับพลังงานโดยที่แบบว่าทำปฏิบัติการ 28 วันต่อเนื่องคือในหนังสือ The Magic เล่มนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็น Day 1 ซึ่งยังทันอยู่นะคะ ใครที่แบบว่าสัญญาใจกันแล้วว่าชวนกันทำแล้วยังไม่ได้ทำนะ ให้รีบไปส่งการบ้านนะคะ แล้วก็ EP นี้อาจจะมาพูดถึงมันมีเนื้อหาหน้า 17 เนี่ยเขาพูดว่าความรู้คือทรัพย์ แต่การปฏิบัติคือกุญแจไปสู่ทรัพย์นั้น แอร์ฟังแล้วแอร์แบบเฮ้ยน่าสนใจมาก ความรู้คือทรัพย์ ความรู้ที่เราได้ถ้าเทียบวงการเทรดอะทั้งความรู้พื้นฐาน ความรู้เทคนิค ความรู้อะไรก็แล้วแต่ที่มีแบบว่ามีคนออกมาแชร์มาแบ่งปันนะคะแล้วถือว่าเรามีความรู้ อันนั้นนะคือทรัพย์สินที่แท้จริง คือเมื่อเรามีความรู้ เราก็เอาความรู้นั้นแหละ ไปทำเป็นเงินออกมา และเขาพูดว่าความรู้คือทรัพย์ถูกไหมคะ ความทรัพย์สินที่มันเป็นความรู้อ่ะมันไม่มีใครมาสามารถเอาความรู้ที่เป็นทรัพย์สินความรู้ออกไปจากหัวสมองเราได้ แต่เขาบอกว่าแต่การปฏิบัติคือกุญแจไปสู่ทรัพย์สินนั้น พูดง่ายๆคือว่าเราจะได้ทรัพย์สินนั้นอ่ะเราต้องลงมือทำเราต้องปฏิบัติโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าความรู้พื้นฐานมีอะไรบ้าง การบริหารเงินทุนการตั้ง SL อะไรต่างๆ ก็คือเรารู้แล้วอะแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำอะมันก็ไม่มีค่าอะไรเลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นจงให้มูลค่ากับความรู้ ต่อให้จะเป็นคอร์สฟรีคอร์สพื้นฐานที่ให้อะแต่มีหลายคนมากๆที่ตกผลึกแล้วก็ get แล้วก็ไปทำเงินในระบบเขาได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าเขาเห็นมูลค่า แล้วเขาได้ทรัพย์นั้นไปแล้วคือความรู้ และเขาก็ไปลงมือทำมันคือ key ที่จะมันคือกุญแจที่ไขไปหาทรัพย์สิน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกความรู้อย่าดูถูกในเนื้อหาวิชาที่ตัวเองมีนะคะ จงเอาความรู้นั้นไปปฏิบัติไปลงมือทำเพื่อให้สร้างชีวิตของตัวเองนะคะ